สวัสดีครับผมพบพ้อกันอีกเช่นเคยครับกับซาไก Channel อายุหากินตามฤดูกาลครับผมมื้อนี้ก็มาเข้าสวนคือเก่าแล้วครับเข้าสวนข้าวโพด มาอัปเดตให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งกันครับหลังจากที่มื้อนั้นนะครับผมได้เฮ็ดคลิป อ่าจากการที่เฮาซอยซอยข้าวโพดที่มันยอดมันม้วนนะครับ ม้วนเข้าหากันแล้วก็ เฮาไปซอยมันแกะออกมานะครับเพื่อให้มันรู้ให้ยอดมันดันขึ้นมานะครับ มื้อนี้ครับเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งครับ หลังจากที่เฮาได้ซอยมันแล้วมันสิเป็นจั่งใดนะครับ อ่าไปรับชมกันครับผมก่อนสิรับชมก็อย่าลืมนะครับเข้ามาเบิ่งแล้วก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แน่นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับซาไกเฮานะครับได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งกันครับผมเอา ไปติดตามกันครับผม นี่ครับ พี่น้องนี่ นี่ครับพี่น้องหลังจากที่ที่ผมซอยนะครับหักหักยอดหักหยังมันออกนะครับนี่ หักยอดมันก็สิขึ้นได้นะครับนี่มันก็สิแตกยอดใหม่ออกมา แล้วก็ขึ้นง่ายครับ ตอนนี้ก็มันได้ถอกแล้วครับนี่ครับนี่ นี่ครับถอกแน่แล้วก็มี นั่นครับหมองต้นนั่นก็ถอกครับ อ่าข้าวโพดช่วงนี้นะครับมันกำลังถอก หลังจากที่ ที่อ่า หนอนเข่านะครับหนอนเข่ามาขึ้นมาแล้วเฮาก็มาซอยมันแล้ว บางต้นก็ยังน้อยอยู่นี่นะครับตอนนั้นหันผม ผมยังบ่ทันได้เฮ็ดนะครับตอนนั้นเนาะตอนที่เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันตอนตอนคลิปแรก อ่ามันบ่ทันได้ใหญ่นะครับต้นนี้ นี่มันก็ใหญ่ขึ้นมาแล้วมัน วิดหนอนแล้วมันก็เลยยังพันอยู่นะครับ มันเป็นข้าวโพดสองรุ่นนะครับอยู่นี่ เพราะว่ามันบ่ออกช่วงหนึ่งแล้วก็เลยมาสาบนะครับ ที่นี่มันก็โต โตถอกแน่โตบ่ทันถอกก็มีนะครับ เนี่ย นี่ครับผม ตื่นเช้าๆเข้าสวนกันกันครับ อ่าผู้ใดเพิ่นอ่าฮู้แล้วนะครับเกษตรกรท่านใดที่ ฮู้แล้วก็คลิกผ่านไปนะครับเด้อ มือใหม่บ่ทันฮู้ก็เข้ามาเบิ่งได้ครับผมขอบคุณขอบคุณหลายๆครับ ที่เข้ามาเบิ่งเนาะ นี่ครับบางต้นก็ยังห้ำอยู่เฮาก็ บ่ทันได้ซอยมันอยู่นะครับ นี่ครับนี่ มันก็ยังห้ำอยู่ บางหม่องบางบอน เอาครับ นี่ครับต้นนี้ซอยมันออกมาแล้วก็ นี่ครับมันก็ถอก ถอกแล้วนะครับ อ่า ลองเอาไปปรับใส่น้ำแปลงของพี่ของน้องเบิ่งครับ งามอยู่ครับพี่น้อง ทางพุ่นกับแม่นครับพูนพุ่น ตัวนี้เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวครับ ส่วนแปลงลุ่มนั่นเป็นข้าวโพดหวานทั้งสองแปลง นี่ครับที่เขาเฮ็ดไว้เนาะอาทิตย์ก่อนๆนะ มื้อนี้เขาเลยมาอัปเดตเบิ่งครับ นี่มันก็ขึ้นมา เอาซอยมันก็ได้ครับถ้าดูดูก็เฮ็ดบ่ดูก็อย่าเฮ็ดครับ ปล่อยให้มันขึ้นไปตามธรรมชาติ อืม นี่ก็ถอกเบิดแล้วนะครับ เอา มื้อนี้ก็คงสิจบคลิปส่ำนี้ครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมครับผม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำครับพบพ้อกันคลิปหน้าครับเดี๋ยว พ่อข้าวโพดเอ่อเหน็บฟักแล้วนะครับเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกัน ขอตัวไปรดน้ำข้าวโพดต่อครับ สวัสดีครับผม